เค ช่างตัดผม ซี โอ โอ เค พ่อครัว อันนี้อ่านแล้วนี่ เปลี่ยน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  โอเค เอาแบบนี้ดีกว่า C O N อะไรอยู่เนี่ย บุญ บุญชาย F E T T บอก C O N แม่วัว G E F ได้รับ N A F เสือ B O X E K นักมวย P U T T ดึง A B V T C E คำแนะนำ N E V E K ไม่เคย B E F F E K ดีกว่า B B E U N รอง B O T B ถือ F A N เอ๊ะ แฟนพัดลม C N T T B เด็ก B O T T ตุ๊กตา B O N หีบ E A K T Y ก่อนเวลา B E F N E E N ระหว่าง B E T T ละมัด เลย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  F T Z N ปลา N N N U Y F what what เออ what ตอนนี้ what จริงๆ เอาหาย อ่ะเข้าไป what เลยตอนนี้ what เลย ว้าวุ่น โอเค มาอ่านต่อ N E N E เมื่อไหร่ B E G B E G ขอ C U P ถั่ว N T Z Z T Z นายหญิง นายผู้หญิง ไม่เขียนนายหญิงเลยวะ N O N E Y เงิน N F A T K พูด T U G เมือก G O O Z E หาง N E E F พบ C O N Z T Z F ประกอบด้วย N O B O P B Y ไม่มีใคร หมดแล้วเหรอ อ้าว หาใหม่ C T E A E Y N ทำความสะอาด C O X มา C O O K ทำอาหาร C K Y ร้องไห้ บังจังเลยเฮ้ย E A F ทีม G T V E ให้ G O go ไป ไปไกล N E T B T P ช่วย ช่วยกูด้วย K T Z Z จูบ เพิ่งรู้มันเขียนว่าจูบนะ K N O X M รู้จัก T G X T ไลค์ ชอบ ชอบจริงๆ ชอบกับคำนี้ T O O K มอง T T V E อาศัยอยู่ อาศัยอยู่บ้าน ก็บ้าน T O V E เลิฟ รัก กูรักมึง N A T N A K E ทำ ทำไรเอ้ย โอ้ หมดยังเนี่ย โอ้ หมดแล้ว หาต่อ A N P และ A A M A Y ใกล้ออกไป B A T อ่านแป๊บหนึ่ง สักครู่ ไกลออกไป P T G อิน ใหญ่ B T มองไม่ชัดเหรอ B T A E สีน้ำเงิน C A N สามารถ C O N E มา มันตัว C หรือตัว B วะนะ B A N ลง หาเออดีกว่านี้มองไม่เห็นเลย โอ้อันนี้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ อ๋ โอเค ลืมกดอัด C A K K Y ถือ อ่านยังอ่านยังอ่านแล้วอ่านแล้ว C A F F O A N การ์ตูน C O C A Z E กริด เออพูดอย่างนี้ก็คือกริดอะ C A S N เงินเหรียญ C A Z F เหลี่ยม เหรียญ ไม่เรียกกับเหลี่ยมวะสงสัยเหลี่ยมบ่อย C A C A Z F T ปราสาท ปราสาทร้อน C A F แมว แมว ปักแมว C A F F A T O G U E สมุดแจ้งรายรายการสินค้า สินค้า เออ ก็สินค้า C A F C N จับ C A F E G O K Y จับ แกหมดว่านี้เคยอ่านแล้วล่ะ แต่จะอ่านอีกรอบผมหาไม่เจอแล้ว C A N G มันมีให้อ่านตรงอื่นเปล่าวะ C E T T O Hello สวัสดี G O O B P B เกม P B Good night ลาก่อน F N T N E K U O U O N Thank you ขอบคุณ P P T A Z E โปรด Z O K K Y Sorry ขอโทษ Y Y เออ Y ถูกแล้ว Y Y E Z ใช่ N O N O No ไม่ E E X C U C E N D ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ T T O V E U U I love you I fuck you N O N O N O N A K E Y สบายดีไหม เฮ้ย เอาคำนี้ไปใช้ดีกว่า สบายดีไหมเนี่ย K T C E ข้าว N O O P T E Z ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว C O U P ซุป C N T T N T C N T C K E N ไก่ ไก่ย่าง หิวแล้วกู P O K P O K K เนื้อหมู B E E F เนื้อวัว C F T F T Z N ปลา V E G E F A B T ผัก F C D E ผลไม้ G D E Z Z E F P K F ของหวาน อร่อย โดยเฉพาะชาเขียว F T S E T โรงแรม G E Z F A K E โรงอาหาร ร้านอาหาร ไปเลยกับลุง โรงนา B E A C N หาด หออาดอหาด หาด เออ หาด ถูกแล้ว หาด ไอ โอ้ย แมวกัดไข่ โอ้สุดยอดเลยแมวกัดไข่ ไม่ไข่ไข่แตกเลย N O ไม่ไปกัดได้ยังไงวะ N O U N F A N เขา T E N P T E วัด จับไม่ไปปล่อยวัดดีบ่ไหวนี่เนี่ย N U T อุ้ยเฉย หิวแป๊บนึงนะครูไอ F E N P E E วัด N O N T E พิชทัศน์ N T O U K T S F นักท่องเที่ยว T E Z E ตั๋ว G U T B E มักคุด มักคุเทอร์ Z O U V E N T H ของ ของที่ ของที่ระลึก